บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกหก นะพี่สมาชิกนะครับเนาะซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ขาประจำเนาะขอสวัสดีนะครับพี่พี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนานะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะ ตามกันต่อไปกันต่อเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาผมนะพี่สมาชิกนะครับก่อนที่จะไปชมแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะพี่สมาชิกไปชม ผลลาวพัฒนาประจำวันที่ อ่า สิบเก้า กันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะพี่สมาชิกสลับแนวทางผมเนาะนะครับสลับแนวทางวันที่ สิบเก้า นะครับผมเนาะ อ่าอันนี้คือผลแนวทางวันที่ สิบเก้า นะครับพี่สมาชิกนะนะสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับเนาะผมให้พี่น้องมานะครับแปดกับเก้านะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดแปดกับเก้าพี่น้องมานะพี่สมาชิกนะครับเนาะผมบอกว่า อ่าใครชอบเบิ้ลกันเบิ้ลไว้หน่อยนะพี่สมาชิกสลับงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับอ่ะมาดูผลลาวพัฒนากันเลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะตองแปดมาเลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะหกตัวออกตองแปดมาเลยห้า เจ็ดสามนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับตองแปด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 ห้าเจ็ดสามนะพี่สมาชิกนะครับเนาะแปดแปดแปดห้าเจ็ดสามนะครับสำหรับลาวพัฒนางวดที่มา <laughs> ที่ผ่านมานะครับอ่า เลยเบิ้ลไปนะครับเป็นตองมานะครับแต่เขาไปอยู่ข้างหน้านะพี่สมาชิกนะครับเนาะแต่พี่สมาชิกฝั่งโขงนะถ้า จับเบิ้ลหรือว่ารูดเบิ้ลไว้ได้ตังค์นะพี่สมาชิกนะครับเนาะถ้าว่าแนวทางพี่น้องมานี่เบิ้ลลงไหมลงอยู่ครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาไปอยู่ข้างหน้าอีกแล้วนะครับงวดก่อนนู้นก็ไปอยู่สามสามก็ไปอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะพี่สมาชิกวันที่สิบเจ็ดก็ไปสามสามข้างหน้าเหมือนกันนะครับวันที่สิบเก้า ก็เบิ้ลก็ไปข้างหน้าเหมือนกันนะพี่สมาชิกแปดแปดนะครับเนาะนะครับนะครับหวังว่างวดนี้คงจะไม่ลงนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ยี่สิบสองนะพี่สมาชิกสำหรับชุดเจาะผมนะพี่สมาชิกนะครับ อ่าตัวเด่นผมนะแปดศูนย์กับเก้าห้านะพี่สมาชิกแปดศูนย์กับเก้าห้านะครับเนาะเขาออกห้าเจ็ดนะแปดห้าเจ็ดสามเนาะสลับสี่ตัวหลังแปดห้าเจ็ดสามนะครับเนาะนะครับ นะผมให้เก้าห้านะพี่สมาชิกนำเนาะเก้าห้านะครับ อ่าลงไม่ถึงแปดห้าสลับใคร ตัดเล่นงบน้อยผมนะสลับใครตามงบน้อยผมนี่อ่าแปดศูนย์เก้าห้านี่นะครับเนาะหรือจะเลือกตัดในงบน้อยผมนะผมก็จะพูดอยู่อ่าไกลๆอยู่ว่าอ่าสลับใครที่ชอบงบน้อยผมถ้าจะตัดเล่นในชุดสี่ตัวนี้ก็ได้อยู่นะครับเนาะถ้าตัดเล่นในชุดงบน้อยสี่ตัวผมก็ได้แปดห้านะพี่สมาชิกนี่นะครับเนาะถ้าตัดเล่นในชุดงบน้อยนี่นะสี่ตัวนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะมีใครตัดมั่งหรือเปล่าไม่รู้สลับงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ อ่ะสลับสายวิ่งสายรูดรอดไปนะครับสำหรับอ่าลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเพราะมันออกแปดห้าเจ็ดสามนะครับใครนำแปดไปรูดได้ตังค์นะพี่สมาชิกสำหรับอ่างวดวันที่สิบเก้าเนาะอ่ะมาดูสายด่วนแล้วกันนะพี่สมาชิกมาดูสายด่วนกันเด้อนะครับเนาะ มาดูสายด่วนว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่เลยสายด่วนผมนะนะครับ นะครับทุกครั้งเวลาผมให้สายด่วนผมจะบอกว่า อ่าอย่าลืมตัดเล่นสองตัวหรือว่าอย่าลืมตัดเล่น นะครับถ้า มีกำลังนับนำไปวินข้ามชุดสองตัวสามตัวนะครับพี่สมาชิกนะครับผมก็จะย้ำอยู่เสมอนะครับใครตามสายด่วนผมก็ถือว่าเป็นชุดวัดใจนะครับเนาะนะครับนะครับอย่างงวดที่ผ่านมานี่แปดห้าอยู่คนละตำแหน่งนะพี่สมาชิกอยู่คนละฝั่งนะครับเนาะนะครับแต่เขาอยู่คนละที่เลยงวดที่ผ่านมาอยู่คนละฝั่งถ้าใครนำไปวินนะครับสองตัวนี่ได้ต่างไปนะพี่สมาชิกนะครับเนาะค่าคะแนนแต่นำ ต้องนำไปวินข้ามชุดด้วยนะนะครับสองตัวนี้ได้ตังไปนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาสายด่วนแต่ก็มีพี่สมาชิกนะครับผู้ที่จับทางได้นะก็นำไปวินสองตัวสามตัวนี่ก็ได้ตังไปสลับสายด่วนเนาะนะครับเพราะมันมาแปดห้าเนี่ยแปดห้าเนี่ยอยู่คนละที่นะครับเนาะนะครับคนละฝั่งนะครับเนาะ เจ็ดสาม เจ็ดสามไม่มีนะนี่มีแต่แปดห้านะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่าครับจะตามนี้เนาะนะครับสรุปก็คือสายด่วนก็คือ ตัดเล่นข้ามชุดนะครับเขาอยู่ฝั่งละตัวได้ตังไปนะครับเนาะแปดห้าเนาะนะครับแต่ฝั่งเดียวกันไม่มานะครับงวดที่ผ่านมาเขาจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะพี่สมาชิกนะสำหรับใครชื่นชอบสายด่วนงวดนี้ก็ติดตามกันต่อนะพี่สมาชิกนะครับเนาะเราค่อยมาลุ้นปังกันสำหรับในทางสายด่วนแล้วก็ในทางสูตรนี้ก็ยังถือว่าเดินดีนะพี่สมาชิกนะครับ นะครับแต่เข้ามานะเข้าในชุดงบน้อยเนาะตัดเล่นชุดงบน้อยสี่ตัวนี่ก็จะได้แปดห้านะพี่สมาชิกนะครับก็ดูแล้วกันนะครับดูแล้วกันเนาะนะครับอ่ะสำหรับงวดนี้ก็ตามกันต่อไปกันต่อนะครับเออหน้าไลฟ์ผมฟันที่แปดนะพี่สมาชิกสำหรับงวดที่ผ่านมาหน้าไลฟ์ผมก็ฟันที่แปดเด่นแปดรองเก้านะครับเนาะถ้าใครดูตามผมก็ได้ตังค์อีกนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะหน้าไลฟ์นะพี่สมาชิกนะครับเนาะใครชื่นชอบก็สายด่วนก็ สิบเก้านาฬิกามาเจอกันเหมือนเดิมนะพี่สมาชิกนะครับอ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อพี่สมาชิกสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสองนะพี่สมาชิกอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะถ้าชอบก็ตามด้วยถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปนะครับ อ่ะลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองนะพี่สมาชิกสองทับ อ่า ห้าทับหกหกนะนะครับ อ่าอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะพี่สมาชิกเป็นสูตรเป็นแนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับนะครับ ถ้าชอบก็ตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปสำหรับอ่าลาวพัฒนานะพี่สมาชิกนะครับทับเต็มที่ทุกครั้งนะสำหรับแนวทางผมนะสำหรับแนวทางสูตรใบสีขาวยังถือว่าเดินดีนะพี่สมาชิกนะครับสำหรับใบสีขาวนี้เนาะนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมพิจารณาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะ มาดูชุดเด่นสองตัวกันเลยนะพี่สมาชิกเด่นสองตัวสองตัวเด่นนะนะครับ เด่นสองตัวนะพี่สมาชิกนะครับเนาะเอาไปงวดนี้เอาไป สาม หนึ่งนะครับสามกับหนึ่งนะชอบนำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันเด้อนะครับสามกับหนึ่งนะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะครับนี่เลยนะครับเนาะ นะครับพี่น้องไม่ลงนะพี่สมาชิกสามกับหนึ่งนะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะวิธีที่ปลอดภัยก็นำไปวิ่งไปรูดกันก็จะปลอดภัยนะพี่สมาชิกก็ดูแล้วกันนะครับเนาะนะครับแล้วก็สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะ อ่าสอง ตัว เด่นนะครับ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะพี่สมาชิกนะครับเอาไปนะครับ สามสองนะ สาม แปดนะครับแล้วก็ สาม สี่นะครับเนาะแล้วก็ หนึ่ง เก้านะ หนึ่ง ศูนย์แล้วก็ หนึ่ง เจ็ดนานนี่เลย ชื่นชอบกันหรือเปล่าสำหรับชุด จับคู่เด่นสองตัวนะพี่สมาชิกอ่ะเดี๋ยวผมเน้นให้เนาะยังไงยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อยังไงยังไงขอให้มาในเน้น เน้นขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะพี่สมาชิกขีดปากกาสีแดงให้ก่อนเด้อนะครับใจร่มๆใจร่มๆนะครับถ้าเรามีโชคแล้วทำยังไงมันก็เป็นผู้ที่โชคดีนะพี่สมาชิกถ้าเรา มีโชคอยู่แล้วทำยังไงก็เป็นจะทำให้เราเป็นผู้โชคดีนะครับบางทีก็จะเชื่ออย่างนั้นนะนะครับ แล้วก็ในในสูตรก็ต้องเดินอีกต่างหากนะครับในสูตรก็ต้องเดินด้วยนะอ่ะ จับคู่เด่นสองตัวมีหกชุดนะมีสาม สอง สาม แปดแล้วก็สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะเดี๋ยวผมเน้นให้เลยนะพี่สมาชิกยังไงยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะครับ ยังไงยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อนะครับ อ่ะ พี่น้องไปวันนี้อ่ะสาม สี่นะพี่สมาชิกนะครับสาม สี่ สี่ สามนะนะครับ นะครับแล้วก็หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งนะพี่สมาชิกนะครับเนาะชอบอย่าลืม ไปกลับทุกครั้งด้วยนะครับถ้าชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยเด้อนะครับเนาะหรือพี่สมาชิกงบน้อยก็เอาเฉพาะตัวที่บ่าวดีนี้ให้นี่นะครับพี่พี่สมาชิกนะเฉพาะงบน้อยนะหรือใครจะเลือกตัดในเล่นงบน้อยในเฉพาะชุดงบน้อยผมเนี่ยสี่ตัวนี่ก็ดูแล้วกันงวดที่ผ่านมานี่มาแปดห้านะครับแต่อยู่คนละ อยู่คนละวงนะครับเนาะอยู่คนละที่กันนะครับเนาะงวดที่ผ่านมานี่แปด แปดกับห้าอยู่คนละที่ถ้าตัดเล่นในชุดสี่ตัวนี้ได้แปดห้าไปสำหรับงวดที่ผ่านมานะแต่งวดนี้พี่สมาชิกนะครับถ้าจะตัดเล่นในชุดสี่ตัวนี้ก็ดูแล้วกันสำหรับงบน้อยนะ หรือใครจะไปหมดอ่าก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยนะครับเฝ้าระวังหกกับเก้าด้วยสำหรับชุดนี้นะครับเนาะถ้าจับชุดนี้ อ่ากำหัวเป็นหกให้ด้วยเด้อพี่สมาชิกถ้ากับชุดนี้เนาะนะครับก็ขอให้โชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะสำหรับงบน้อยก็ไปตามนี้เลยก็ได้พี่สมาชิกไม่ต้องไปแปลงไม่ต้องไปกลับอะไรนะครับก็ ไปตามนี้แหละคนจะมีโชคทำยังไงมันก็โชคดีนะครับเนาะนะครับตามนั้นเลยนะพี่สมาชิกก็ขอโชคดีกันเด้อนะครับ อ่ะแล้วก็ตามกันด้วยสามตัวเด่นนะครับสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะพี่สมาชิกนะครับ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับเนาะ สามตัว เด่น สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับเอาไปชุดแรกเลย สอง สาม แปดนะแล้วก็เก้า หนึ่ง ศูนย์นะแล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนี่เลยนะครับเนาะสำหรับชุดสามตัวนะครับชอบกันหรือเปล่านะครับเนาะ นะครับตัวเลขอ่ะ หนึ่งศูนย์นี่สวยหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับเนาะบางครั้งตัวเลขที่ไม่สวยนะนะครับมาอาจจะออกก็ได้นะพี่สมาชิกต้องเฝ้าระวังเด้อนะครับเนาะ นะครับ อ่ะนะครับ อ่ะขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะพี่สมาชิกสลับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะครับพฤษภาคมหกหกเนาะสามกับหนึ่งนะสลับสายวิ่งสายรูดสามกับหนึ่งนะชอบนำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันวิธีที่ปลอดภัยก็คือนำไปวิ่งไปรูดก็จะปลอดภัยกว่าสลับงวดที่ผ่านมาก็รูดแปดก็ได้ตังค์อยู่นะพี่สมาชิกตามเนาะนะครับวิธีที่ปลอดภัยนะนะครับ อ่าสลับชุดเจาะนะครับเนาะ สองตัวเด่นนะมีหกชุดนะครับสามสอง สามแปด สามสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดผมเน้นให้สามสี่กับหนึ่งเก้านะพี่สมาชิกสลับงบน้อยเนาะนะครับสลับงบน้อยนะที่ตัวพี่ผมเน้นให้หรือจะเลือกตัดในชุดงบน้อยผมสี่ตัวนี้ก็ดูเอาแล้วกันนะครับพี่สมาชิกนะครับถ้าใครชอบเนาะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยนะสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวแล้วก็เฝ้าระวัง ถ้าจับชุดนี้ระวังหนึ่งหกด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับหรือใครจะไปตามนี้หรือยังไงก็ดูเอาแล้วกันนะครับถ้าชอบตัวไหนก็ดูเอาแล้วกันเนาะยังไงขอให้ได้ไอขอโชคดีกันสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับแล้วก็ตามก็ด้วยสามตัวเด่นเนาะสามตัวเด่นมีสอง สาม แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะครับชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับสลับชุดสามตัวเด่นเนาะอ่ะยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวไปเลยพี่พี่สมาชิกสำหรับลาวพัฒนางวดนี้จะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันไปนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสูตรนี้เนาะก็ตามกันต่อนะครับเดินต่อนะครับยังไม่หลุดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาในสูตรนี้มาในตัววิ่งตัวรูดเนาะนะครับตามกันต่อสำหรับในทางสายด่วนก็ยังถือว่าเดินดีอยู่นะยังถือว่าไม่หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาก็ห้ากับแปดก็อยู่คนละตำแหน่งกันนะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับสิบเก้านาฬิกามา ลุ้นปังกันสำหรับแนวทางสายด่วนนะครับจะหนักจะเตรียมแน่นอนสำหรับแนวทางสายด่วนเนาะสำหรับใครที่ จะเข้าไปรับแนวทางในบ้านก็จิ้มภาษาอังกฤษสีน้ำเงินเข้าไปได้เลยเด้อพี่สมาชิกนะเนาะ นะครับเพื่อที่จะไปลุ้นปังกันในบ้านนะพี่สมาชิกท่านแนวทางรอบเช้ายันรอบดึกเลยสำหรับแนวทางในบ้านผมเนาะแนวทางรัฐบาลไทยผมวางคลิปไว้ให้แล้วนะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยใครที่ชื่นชอบแนวทางรัฐบาลไทยก็รีบ ไปชมกันตอนนี้เลยนะครับไปก่อนตัดสินใจก่อนนะพี่สมาชิกเดี๋ยวใกล้ๆวันเดียว ตัวเลขก็เรียกอะไรนะอันนะนะครับก็จะนะครับ นะครับอ่ะก็ตามนั้นเลยนะพี่สมาชิกใครชื่นชอบก็อย่าลืมไปติดตามรับชมสำหรับในทางเลขทูปไข่ก็ติดตามกันต่อสำหรับในวันที่ยี่สิบสองนะผมก็จุดให้เหมือนเดิมนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวจะมาลุ้นปังกันทั้ง แนวทางลาวพัฒนาด้วยทั้งในทางเลขธูปไข่ด้วยแล้วก็ในทางลาวฮานอยด้วยสำหรับวันที่ยี่สิบสองนะนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะพี่สมาชิกนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมเนาะ ไว้เจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ